มาปรับกลยุทธ์กันค่ะคุณผู้ชมในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ SET Index ของบ้านเรามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้ไหมนะคะหลังจากที่นักลงทุนต่างชาติเริ่มมีสัญญาณของการขายนะคะขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมดัชนีของหุ้นที่หลุดลงมานะคะในระดับ 1,300 และ SET 50 นะคะก็หลุดกรอบลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะบรรยากาศของหุ้นไทยในช่วงบ่ายนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านของคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบล.บัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคุณชัยพรคะแนวโน้มหุ้นไทยบ่ายนี้น่าจะยังคงอยู่ในแดนลบต่อไหมคะ
คิดว่าน่าจะอยู่ในแดนลบนะครับแต่ผมยังคิดว่าตลาดเราคงจะลงไม่มากครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดูในแง่ของ ตัวปัจจัยที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยทางด้านต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เป็นปัจจัยที่ผมคิดว่าหลายคน ก็ติดตามอยู่นะครับแล้วก็คงยังไม่มีอะไรที่ดูเหมือนจะเลวร้ายไปกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูปฏิกิริยาของตลาดอาเซียนเพื่อนบ้านที่เราเห็นเขาเทรดอยู่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็อยู่ในลักษณะที่ in line ก็คือว่ากลุ่มตลาดอาเซียนเนี่ยณขณะนี้เป็น
ค่ะ
ตลาดที่ปรับตัวได้ดีที่สุดในตลาดเอเชีย นะครับแล้วก็ตลาดอาเซียนเองก็ปรับตัวได้ดีกว่าในส่วนของตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดของสหรัฐ นะครับฉะนั้น เราเห็น future ของตลาดยุโรปกับตลาดสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ แต่ว่าการปรับตัวของตลาดอาเซียนเองเนี่ยน่าจะลงน้อยกว่า นะครับก็ยังถือว่า in line นะครับแล้วก็ถ้าเราดูในภาพของดัชนีเองผมคิดว่าณวันนี้เราเห็นดัชนีลงมา test ที่ระดับ 1285 แล้วยืนอยู่ได้นะครับแรงขายก็ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับฉะนั้นดูแล้วตลาดน่าจะยืนได้นะครับ
ตลาดน่าจะยืนได้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปรับกลยุทธ์ของพอร์ตท่านโทรเข้ามาพูดคุยได้เปิด1สายนะคะ 02338 3831 ถึง 3 นะคะในช่วงที่มุมมองของบล.บัวหลวงมองว่าตลาดน่าจะยืนได้นะคะกลยุทธ์ของการลงทุนในช่วงบ่ายนี้มีหุ้นเด่นๆจากบล.บัวหลวงตัวไหนบ้างคะ
ครับตอนนี้ที่เราแนะนำให้ลูกค้าโฟกัสนะครับ ก็จะมีในส่วนของกลุ่มที่อยู่ใน
ค่ะ
งาน bid ประมูล network กันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีตัว Samtel AIT แล้วก็ Loxley นะครับแล้วก็ในแง่ของไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ของทุกปีเนี่ยปกติแล้วในแง่ของภาครัฐเอง ก็จะผลักดันงานประมูลเหล่านี้ออกมาค่อนข้างมากนะครับก่อนที่จะมีการปิดงวดงบประมาณไป นะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นงานเหล่านี้จะเป็น
ค่ะ
key driver หรือเป็นตัวขับเคลื่อนกำไรให้บริษัทเหล่านี้ในช่วงไตรมาส 4 แล้วก็ปีหน้าต่อเนื่อง
ค่ะอย่างทางล็อกเล่เองนี่ก็ขึ้นมา
นะครับ
สักวันสองวันแล้วนะคะ
ครับผม
ราคาหน้ากระดาน5บาท55 ตังค์นี่แนวรับอยู่ที่ไหนคะ
ครับในแง่ของแนวรับเองนะครับผมคิดว่าสั้นๆเนี่ยก็คงจะอยู่ตรงระดับประมาณสัก5 บาทต้นๆนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงนั้นน่าจะเป็นระดับที่ผมคิดว่าใช้ได้นะครับประมาณสัก5 บาท 10นะครับในส่วนของสั้นมากๆเลยเทรดในวันเนี่ยก็คงอยู่กันที่5
ค่ะ
บาท 50ครับ
ประมาณ5บาท50นะคะ5บาท10 แนวรับนะคะ
ครับผม ครับ
ไปที่สายของน้องทุนคุณฝนมารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ดิฉันมีต้นทุน การบินไทยอยู่ที่ 22 บาทนะคะควรจะขายออกไปก่อนที่ราคาเท่าไหร่ดีคะก็อินทัช66
ค่ะ
บาทนะคะต้นทุน 66บาท
อินทัชเท่าไหร่นะคะ
ทัช66 ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะควรจะขายออกไปก่อนนะคะที่ราคาเท่าไหร่ดีแล้วก็อยากจะตั้งรับไทยคมอะค่ะต้องรับราคาเท่าไหร่นะคะแนวรับแนวต้านในวันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ในส่วนของการบินไทยเนี่ยรูปแบบของราคาก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับอาจจะวิ่งช้ากว่ากลุ่มเขาหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แนวต้านหลักๆนะครับของตัวการบินไทยเนี่ยผมมองอยู่ที่ 22.70 นะครับแนวรับหลักๆเลยเนี่ยจะอยู่ตรง 21.70 เราจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยยังเทรดในลักษณะที่สามารถทำนิวไฮได้นะครับ ผมคิดว่าอาจจะรอลุ้นตรงระดับ 22 บาท 70 เพราะว่าถ้าทะลุไปได้เนี่ยในแง่ของราคาหุ้นจะเปิดอัพไซด์วิ่งไปได้ถึงระดับประมาณสัก 24 บาท 50 นะครับ
ค่ะ
ถึง 25 บาท
เพราะฉะนั้นก็จับตาที่
นะครับ
22บาท70ถ้าหากว่าเบรกขึ้นไปได้ก็ถือต่อยาวเลยอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับนะครับส่วน ระดับของ 21.70 เนี่ยเป็นระดับที่ไม่ควรต่ำกว่านี้
ค่ะ
นะครับต้นทุนของคุณพี่คนที่ถามมาเข้าใจอยู่ตรงระดับประมาณ
22ค่ะ
22 ใช้ระดับ 22 ก็ได้นะครับ
ค่ะใช้ระดับ22ก็ได้นะคะ
ครับผม
ส่วน InTouch ล่ะคะ
ครับในแง่ของ
ดูแนวโน้ม
InTouch เองเนี่ย ผมคิดว่าในแง่ของตัวแนวรับนะครับ แนวรับเองต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยหุ้น InTouch เองเนี่ยราคาหุ้นห้ามต่ำกว่า 64 แล้วนะครับถ้าต่ำกว่า 64 เนี่ยราคาหุ้นจะไหลลงต่อเนื่องนะครับแล้วอาจจะลงมาสร้างฐานอีกครั้งหนึ่งตรงระดับประมาณสัก63 บาท 62 บาท
ค่ะเพราะฉะนั้นต้นทุน66บาทถ้าหากว่าหลุด64คัตลอสไปก่อนนะคะ
นะครับ ครับผมครับ
ค่ะส่วนไทยคมนะคะตั้งรับที่เท่าไหร่ดีคะ
ครับในแง่ของไทยคมนะครับผมคิดว่าตั้งรับเนี่ยน่าจะอยู่ตรงโซนระดับประมาณสัก 20-30 นะครับ วันนี้ในแง่ของบัวหลวงเราก็เพิ่งจะอัปเกรดตัวไทยคมขึ้นไป
ค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ
นะครับ เป็น 28 บาท
อืม
นะครับหลังจากที่คิดว่าน่าจะปิดสัญญานะครับกับในส่วนของตัวอินเดียได้ ซึ่งตรงนั้นก็เป็น contract ที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่นะครับ
ค่ะซึ่งก็จะมีผลต่อการรับรู้รายได้ในอนาคตด้วย
ใช่ครับ
นะคะสำหรับไทยคมทีนี้ปตท.ราคาไม่ไปไหนเลยนักลงทุนหลายท่านก็อยากจะเข้าไปทยอยสะสม
ครับ
นะคะคุณชัยพรมองว่าเริ่มทยอยรับได้หรือยังคะ
ครับ ในส่วนของปตท.เองผมคิดว่าระดับ โซน316ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่มีการ rebound สั้นๆนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้า rebound ขึ้นไปเนี่ยอาจจะได้ถึงระดับประมาณ330นะครับแต่ว่าภาพของธุรกิจ
ค่ะ
นะครับยังระยะยาวยังดูไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
ก็ล้อไปกับในส่วนของตัวภาวะเศรษฐกิจในภูมิภาค นะครับฉะนั้น ท่านที่จะลงทุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะรอได้นะครับ
ค่ะกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้มีตัวไหนเด่นที่ทางบล.บัวหลวงชอบบ้างคะ
ครับก็ตัวที่จะมีการบุ๊กนะครับกำไรเข้ามา
ค่ะ
มากๆและโดดเด่นในไตรมาส 4นะครับเราคิดว่าน่าจะเป็นตัว ลุมพินีหรือ LPN นะครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวศุภาลัย
ค่ะ
นะครับตัว
ค่ะ
LPN เนี่ยอยู่ที่แนวรับระยะสั้นนะครับตรง 18.80 บาทตรงนี้นะครับ ส่วนตัวศุภาลัยเองเนี่ย
80 ค่ะ
ในแง่ของตัวระดับแนวรับนะครับก็อยู่ตรงระดับโซน 19 บาท
ค่ะก็เป็น2 ตัวนี้ที่ชอบนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
นะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบล.บัวหลวงนะคะหุ้นเด่นที่ให้มาก็มีหลายตัวเลยนะคุณผู้ชมไม่ว่า จะเป็นในกลุ่มของการปิดประมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นล็อกเล่ก็ดีนะคะส่วนหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ให้ไว้วันนี้คือ LPN แล้วก็ศุภาลัยนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้อสังหาริมทรัพย์ร้อนแรงเหมือนกันนะคะทั้งสิริกับ PF ด้วยนะคะ